สมใจก็จะให้เพื่อนๆมาดูของที่สมใจสั่งนะ จะอยู่ประมาณนี้นะเมื่อคืนนี้เขาส่งมาถึงกลางคืน ขาดหมดเลย ตอนที่มันมานะ มันจะอยู่อย่างนี้ แล้วมันมีน้ำออกนะ แล้วก็บอกว่า พี่สมใจจะเอาไหมกล่องขาดยับเยินหมดแล้ว แล้วมีน้ำไหลออกด้วยนะ มันมีน้ำไหลออก สมใจก็บอกว่าคณะตีกลับไปเลยทีนี้สมใจนึกได้ว่า เออ มันเป็นปลาเค็มนะ มันไม่เละหรอก ก็เลยบอกเขาไม่ต้องหรอก เอากลับมา เอามา เอามาเลยไม่เป็นไรปลาเค็ม แล้วสมใจก็เอามาเปิดนะเพื่อนๆนะ คือมันผ่านการขนส่งในการโยนนะ คราวนี้ไอ้ถุงเนี่ย เนี่ยมันแตก ปลาเค็มนะ มันก็เลยนามีน้ำออกมาเปียกนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่เละนะเพื่อนๆ มันเป็นปลาโอเค็มนะ สมใจก็จะเอาตากแดดต่อ เอาไว้ทำกับข้าว เพราะว่า เขาตัดหัวมาแล้ว ผมจะคิดว่ามันไม่แพงนะ ไม่กินเนื้อเนื้อ ราคาก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ส่งถึงบ้านนะ แต่ก็จะเอากระดาษนี่แหละรอง เพราะว่าสมใจไม่ ไม่มีไม่มีกระด้งอะนะ ก็จะเอากระดาษนี่รองเลย หวังแดดนิดนึงเดี๋ยวค่อยเอามาทอดนะ ดีนะว่าสมใจไม่ใจไวบอกให้เขาตีกลับ ของบางอย่างนะ ถ้าก็ มันไม่ มันไม่เหลือบากกว่าแดงฝ่าแรงเนี่ย เราก็อย่าไปตีกลับของเขานะเพื่อนๆ ไม่ให้มันขาดน้ำหนักมาก เขาก็จะส่งมาแบบไม่แห้งนะ แห้งมากก็ไม่อร่อยนะเพื่อนๆ
ปลาอะไรนะ
ปลาเค็ม
ฮะ
ปลาปลาโอเค็ม
โอทำเค็มได้อะ
เขาส่งมาให้แล้วทำเค็มมา
เดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาตากแดด
แดดอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไม่รู้เหมือนกัน
หรือหรือราคาวันไหนแม่งเป็นทุกวันเลย
เออ คุยกับเพื่อนๆจ้ะ
เป็นหาอะไรวะเนี่ย
เฮฮาปาร์ตี้นะจ๊ะเพื่อนๆ
หอมอยู่เลยลูก
อันนี้ก็เป็นปลาเค็มที่เอามาทอดนะนี่ สุดยอดหอมหอมเลย
เยอะอยู่ครัวก็
จะทำมั่งว่านะย่ามันตัดพูดขาย
เดี๋ยวทำใหม่ทำให้โล่งๆในครัวเนี่ย
หอมมาก หอมมาก หอมไม่ หอมข้าวกระชอกกระแฉกเลยแหละ
ทอดปลาเค็มอยู่ตรงในครัวไม่หอมยันนู่นห้องน้ำข้างหลังนี่
<laughs> เราทอดไฟอ่อนๆนะ ทอดไฟแรงๆไม่ได้ไม่
นั่นแหละทอดไป
เฮ้ย เป็นการเก็บเวลาสวยๆเลยเนี่ย ตอนที่เอามามันไม่มีมันมันไม่น่ากินหรอก เพราะมันปลาที่เขายังไม่ตากแห้งนะก็เอามาตากแดดเองแล้วแดดก็น้อยมากวันนี้ไม่รู้เป็นไงแดด หายไปไหนหมดจับทอดสดๆเลย
แหมเอาขึ้นมาแต่เทละอย่างที่รู้ เอาลองโลดเขาเตรียมมาแต่ละอย่างเลยนะ
น้ำมันก็ทอดทีเดียวทิ้งเลยนะไม่เอานะเพราะว่า
โอ้ถ้าทอดปลาเค็มนี่
มันนี่
ได้ทีเดียวเท่านั้นแหละ
มันจะไหม้ แล้วค่อยๆทอด
โอ้นี่ นี่เขา
นี่จะให้เพื่อนๆดูนะ
นี่นี่เหรอ
ว่าเขาทำนั่งร้านขนาดไหน เห็นไหม นั่งร้านนั่งร้านนายช่าง
ก็ไปทอดอะไรทอดอะไรอะไรนั่งหนานั่น
ก็ต่อดั้งนะมาต่อดั้ง
เออ
ต่อไปบ้านผมจะเปลี่ยนแปลงก็เพราะช่างคนนี้นะ
มาคือ
นี่
คืออะไรผมไม่ทราบ
ก็จะค่อยๆลื้อไป
เออผมรู้ผมไม่ทราบเออ
ต่อดั้งขึ้นไปสูงเป็น อันนี้นะสูงเป็นสองเมตรเลยนะเพื่อนๆนะ ก็จะเปลี่ยนเป็นทรงอะไรนะเขาเรียก ไม่รู้แล้วลืมแล้ว ผมจะก็ขี้ลืมนะทรงอะไรก็ไม่รู้ทรง modern เออทรง modern เห็นไหม
เปลี่ยนไปต้นเปลี่ยนไปเป็นธนาคารเนี่ยเราว่าเดี๋ยวตาม
ได้ ได้ นะนี่สี่ท่อนนะ พอได้เกี่ยวแกงส้ม แซ่บๆจ้ะเห็นไหมเห็นไหม รายนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมสมใจจ้าสวัสดีจ้ะ